ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ โบมีระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งระบบมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือ ระบบ ASL หรือระบบจำกัดความเร็ว ระบบนี้แตกต่างจากระบบล็อกความเร็วยังไง และมีขั้นตอนใช้วิธียังไงไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่ 1 ดึงก้าน Cruise Control เข้าหาตัวค่ะ แล้วจากนั้นผลักก้าน Cruise Control กลับ ที่หน้าจอแสดงผลการขับขี่จะขึ้นสัญลักษณ์ ASL สีส้ม Standby และสัญลักษณ์วงกลมสีขาว ขอบแดง แล้วก็กดเซตที่ปลายก้านเลยค่ะ ผลักก้านขึ้นเพื่อตั้งความเร็วที่เราต้องการ โดยตัวเลขจำกัดความเร็วจะเริ่มต้นที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเพิ่มขึ้นทีละ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และถ้าเราอยากปิดหรืออยากออกจากระบบ ASL นะคะ แบบชั่วคราว ก็สามารถกดได้ง่ายๆที่ปลายก้านค่ะ และถ้าเราอยากกลับมาใช้ก็สามารถกดที่ปลายก้านได้เหมือนเดิม หรือถ้าเราอยากยกเลิกระบบก็ทำการดึงปลายก้านเข้าหาตัวและผลักกลับนะคะ ก็จะเป็นการปิดระบบจำกัดความเร็วแล้วค่ะ แค่นี้ก็ทำง่ายๆเพียงปลายนิ้วค่ะ ระบบนี้นะคะเราสามารถขับขี่ความเร็วที่กฎหมายกำหนดได้ค่ะ และอีกอย่างนะคะ เราไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าเราจะขับขี่เกินที่กฎหมายกำหนดอีกด้วยนะคะ คลิปหน้าเรามีทริคดีๆอะไรตามได้เลยนะคะ ที่เพจ MG Chaiyaphum ค่ะ สนใจเข้ามาทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม MG Chaiyaphum สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 044051717 ค่ะ แล้วโทรมันมาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Okay, let's go.